สวัสดีครับวันนี้ express.com จะพาท่านผู้ชมเนื้อที่ขนาด 2 ไร่ 2 งาน หน้ากว้าง 40 เมตร ลึก 100 เมตรนะครับ ที่ดินเป็นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผม
อันนี้เป็นถนนบางแวกนะคะ เข้าไป จะถึงที่หมายของเราอยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ค่ะอันนี้ปากซอยบางแวก 120 นะคะ เราจะเข้ามาดูนะคะ เนื้อที่ที่สวยนะคะเป็นที่ที่ถมแล้วนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกำแพงที่สูงนะคะ ถมดินแล้วนะคะ เราจะพามาดูนะคะ เป็นที่ที่ถมแล้วนะคะ ประตูล้อมอย่างดีนะคะ เป็นเนื้อที่2 ไร่ 2 งานนะคะ หน้าถนนนะคะ ติดหน้าถนนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่สวยนะคะ ขนาด2 ไร่ 2 งานนะคะ อยู่ถนนบางแวกนะคะ 120 นะคะ เข้ามานิดเดียวเองนะคะ หน้ากว้าง 40 เมตรนะคะ ลึก 100 เมตรนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ถมดินแล้วนะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ เข้ามาไม่ลึกนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอ ถ้าสนใจซื้อโปรดอ่านรายละเอียดในคำอธิบายข้างล่าง อย่าลืมกด Subscribe ช่องเพื่อรับชมข้อมูลพื้นที่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลใหม่ๆได้เลยครับ